วรรณคดีไทยสมัยกรุงธนบุรี พ.ศ. 2310 ถึง พ.ศ. 2325 จัดทำโดย นางสาวมาริสา มาแสง รหัส 001 และนางสาวทิพย์วรินทร์ ทองประไพ รหัส 017 วิวัฒนาการของวรรณคดีไทยสมัยกรุงธนบุรี ในระหว่างที่เสียกรุงแก่พม่า เมื่อ พ.ศ. 2310 วรรณคดีของไทยทรุดโทรมลงเป็นอย่างยิ่ง เราต้องสูญเสียหนังสือวรรณคดีไปเป็นอันมาก ที่สูญหายไปเลยก็มี ที่ชำรุดเสียหายประการหนึ่ง วรรณคดีจะเจริญได้ก็ต้องอาศัยความสงบสุขและความเจริญของบ้านเมืองคู่กันไปด้วย แต่อย่างไรก็ตาม พระเจ้ากรุงธนบุรีทรงกู้อิสรภาพได้ในปีที่เสียกรุงนั่นเอง วรรณคดีของไทยกลับตั้งตัวได้ใหม่ ประกอบกับความสนพระทัยของพระเจ้ากรุงธนบุรี จึงได้มีการเริ่มแต่งหนังสือขึ้นใหม่ในระหว่างการฟื้นตัวและกู้เอกราชของไทย แม้ระยะเวลาของสมัยกรุงธนบุรีจะสั้น ลักษณะของวรรณคดีไทยสมัยกรุงธนบุรี สภาพสังคม หลังจากเสียกรุง คนไทยก็แตกเป็นหกกลุ่มใหญ่ๆ มารวมกันได้อีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมกอบกู้ชาติขึ้นมาได้ใหม่ พระองค์ทรงตั้งราชธานีใหม่ที่กรุงธนบุรี ทรงมีระยะเวลาในการครองราชย์เพียง 15 ปีก็สิ้นรัชกาล ลักษณะเนื้อหา การแต่งวรรณคดีในสมัยนี้มุ่งให้เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชน จึงแต่งด้วยความเร่งรีบ ด้วยเหตุผลที่หนังสือต่างๆ ได้ถูกทำลายไปมาก จึงทำให้กวีไม่มีเค้าเรื่องที่จูงใจให้แต่งเป็นวรรณคดี และระยะเวลาสั้นทำให้วรรณคดีเกิดขึ้นได้ไม่มากนัก วรรณคดีที่สำคัญในสมัยธนบุรี มีดังนี้ วรรณคดีการละคร ได้แก่ รามเกียรติ์ วรรณคดีเกี่ยวกับศาสนา ได้แก่ กฤษณาสอนน้องคำฉันท์ วรรณคดีเกี่ยวกับการเฉลิมพระเกียรติ ได้แก่ โคลงยอพระเกียรติสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี วรรณคดีเกี่ยวกับการเดินทาง ได้แก่ นิราศกวางตุ้ง หรือนิราศพระยามหานุภาพไปเมืองจีน
รามเกียรติ์ รามเกียรติ์บทละครพระราชนิพนธ์พระเจ้ากรุงธนบุรี เขียนไว้ในสมุดไพรดำ ตัวอักษรเป็นสีทอง วรรณคดีเรื่องนี้ใช้เวลาแต่งจริงๆเพียง2 เดือนเท่านั้น มีด้วยกันสี่ตอน ได้แก่ ตอนหนึ่ง ตอนพระมงกุฎ ตอนสอง ตอนหนุมานเกี้ยวนางวานาริน ท้าวมาลีวราชมา ตอนสาม ตอนท้าวมาลีวราชว่าความ จนทศกัณฐ์เข้าเมือง ตอนสี่ ตอนทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรายกรด พระลักษมณ์ต้องหอกกบิลพัท จนถึงผูกผมทศกัณฐ์กับนางมณโฑ ผู้แต่ง พระเจ้ากรุงธนบุรี ความมุ่งหมาย สันนิษฐานได้หลายประการดังนี้ 1. เพื่อใช้เป็นบทละครหลวง ตามธรรมเนียมต้องเล่นเรื่องรามเกียรติ์ตามพงศาวดารฉบับจันทนุมาศว่า สมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรียกกองทัพไปตีเมืองนครศรีธรรมราช พุทธศักราช 2312 ได้จับตัวเจ้านครพร้อมด้วยละครหญิง เข้ามาก่อตั้งละครหลวงขึ้น จึงต้องทรงพระนิพนธ์บทละครขึ้นใช้ด้วย
2. มีพระราชประสงค์จะเป็นเครื่องบันเทิงใจแก่ประชาชน 3. ทรงสืบราชประเพณีในการส่งเสริมวรรณกรรมโดยกษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์ด้วยพระองค์เอง 4. เพื่อฟื้นฟูและรักษาเรื่องรามเกียรติ์ที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงเก่า เหมาะที่จะเป็นแนวคิดและสิ่งปลอบใจของประชาชนในขณะนั้น ประกอบกับทรงแทรกเรื่องวิปัสสนา ซึ่งพระองค์ทรงสนพระทัยอย่างยิ่งเข้าไว้ด้วย เท่ากับเป็นการแนะนำแนวทางให้ประชาชนปฏิบัติให้เกิดความสงบสุขทางใจ ลักษณะการแต่ง ลักษณะการแต่งเป็นกลอนบทละคร มีสำนวนกลอนแบบสมัยกรุงศรีอยุธยา มีเพลงและท่ารำประกอบครบครัน เนื้อเรื่องย่อ ตอนที่หนึ่ง ตอนพระมงกุฎ เนื้อเรื่องกล่าวถึง พระมงกุฎ พระลบ โอรสพระรามกับนางสีดา อยู่ในป่ากับฤาษีวามิกิ เพราะนางสีดาถูกเนรเทศไป ฤาษีมอบศรวิเศษให้สองกุมาร สองกุมารลองศรเสียงกำมะนาดถึงอโยธยา พระรามได้ยินเสียงกึกก้อง จึงทำพิธีอัศวเมธ ปล่อยม้าอุปการ รับสั่งให้พระพรต พระสัตรุด และหนุมาน คุมกองทัพตามไป หนุมานเสียทีพระมงกุฎ พระพรตออกรบจับพระมงกุฎไปถวายพระราม แต่พระลบแก้ไปได้ และพาหนี จบลงตอนพระรามยกกองทัพไปตามจับสองกุมาร เนื้อเรื่องย่อ ตอนที่สอง ตอนหนุมานเกี้ยวนางวานริน ตอนต้นเรื่องเนื้อความหายไป จึงเริ่มต้นตั้งแต่ตอนหนุมานพบนางวานรินในถ้ำและได้นางเป็นภรรยา หนุมานไปฆ่าวิรุณจำบังสำเร็จ กลับมาส่งนางไปสวรรค์ นางวานรินเป็นนางฟ้าที่ถูกสาป ทศกัณฐ์ให้ไปเชิญท้าวมาลีวราชมาเป็นฝ่ายตน ตอนนี้จบลงเมื่อท้าวมาลีวราชมาถึงสนามรบแต่ไม่เข้าไปกรุงลงกา เนื้อเรื่องย่อ ตอนที่สาม ตอนท้าวมาลีวราชว่าความ ท้าวมาลีวราชพิพากษาด้วยความเที่ยงตรง ให้โจทก์จำเลยนางสีดามาสนามรบด้วย และให้ทศกัณฐ์คืนนางสีดา แต่ทศกัณฐ์ไม่ยอม จึงถูกท้าวมาลีวราชสาป เนื้อเรื่องย่อ ตอนที่สี่ ตอนทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรายกฎ เป็นตอนที่ทศกัณฐ์ตั้งพิธีทรายกฎและปลุกเสกหอกกบิลพัท นางมณโฑยุให้ทศกัณฐ์ฆ่าพิเภก เพราะเป็นผู้คอยทำนายบอกเรื่องราวต่างๆให้ฝ่ายพระราม พิเภกหนีแอบบังพระลักษณ์ พระลักษณ์จึงต้องหอกของทศกัณฐ์ หนุมานต้องเหาะไปหายาแก้ แม่หินบดอยู่ที่เมืองนาค ส่วนลูกหินอยู่ลงกา ทศกัณฐ์หนุนนอน หนุมานจึงสะกดให้หลับ และหักยอดปราสาทไปลักลูกหินมาได้ แล้วแกล้งผูกผมทศกัณฐ์กับนางมณโฑไว้ด้วยกัน จึงต้องเชิญฤาษีโคบุตรมาแก้ โดยให้นางมณโฑชกเศียรทศกัณฐ์จึงจะหลุดจากการแช่ง คุณค่า 1 ด้านอักษรศาสตร์ วรรณคดีเรื่องนี้ใช้คำบรรยายสั้นๆ กระชับ ตรงไปตรงมาเข้าใจง่าย และเหมาะที่จะเป็นบทละครสำหรับผู้ชมโดยทั่วไป เช่น ตอนหนุมานรบวิรุฬจำบัง ฝ่ายวิรุฬจำบังตกใจ ก็รู้ว่าไฟมาตามผลาญ จึงอ่านพระเวทวิชาการ บันดาลแทรกตัวออกมา พ้นจากวงหางขุนกระบี่ อสุรีอายใจยักษา ก็ผาดโผนแผลงฤทธา กลับเข้าเข่นฆ่าหนุมาน หนุมานเผ่นผลโจรลับ จับกุมกันตามกำลังหาญ วิรุฬจำบังตีหนุมาน พลังธานมิได้จมไป หนุมานผุดขึ้นอ่านมนต์ เข้าผจญชิงเอาตะบองได้ ตีวิรุฬจำบังจมไป ผุดเมื่อไรซ้ำตีอสุรา 2 ด้านวรรณศิลป์ ความไพเราะของบทประพันธ์ ซึ่งอาจทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์ ความรู้สึก และจินตนาการตามรสวรรณคดี ความหมายของถ้อยคำและภาษาที่ผู้แต่งเลือกใช้ เพื่อให้มีความหมายกระทบใจผู้อ่าน เช่น พระทรงธรรมิกราชเป็นใหญ่ พระกอบกิจกรรมเป็นใหญ่ พระทรงจตุศีลยักษา พระทรงทศธรรมรังสี หรือตอนนางวานรินทร์เล่าถึงพระอิศวรว่า วันหนึ่งจึงเธอออกนั่งยังบัลลังก์รัตนรังสี สนทนาไสยธรรมอันมี กับนาฏฤๅษีมายาล
อิเหนาคำฉันท์ เนื้อเรื่องย่อ ตัดตอนมาจากเรื่องอิเหนา เริ่มตั้งแต่ตอนอิเหนาเผาเมืองดาหา ปลอมเป็นจรกา ลักพานางบุษบาไปไว้ในถ้ำทองที่เตรียมไว้ จนถึงกลับไปแก้สงสัย ระหว่างทางพบจรกา จึงแกล้งทำเป็นพิโรธผู้ลักพาตัวนางไป และทำทีคร่ำครวญสงสารนางบุษบา ผู้แต่ง หลวงสรวิชิต ความมุ่งหมาย เพื่อแสดงออกทางอารมณ์ และเพื่อเป็นการแสดงความสามารถในการแต่งฉันท์ ลักษณะการแต่ง แต่งเป็นคำฉันท์ปนกาพย์
ตัวอย่าง อิเหนากล่อมบุษบา อ่าแม่นิทราเถิดนะจะกล่อม วิมลพัดอัปสร ขวัญแม่อย่าเขจรจงนอน รมเยศหฤทัย อ่าแม่อย่าหวังแก่ชนกา ชนนี ณ กรุงไกล อ่าแม่อย่าหวังแก่นุชนัย นคเรศเรือนทอง แม่อย่าหวังแก่มเหวี บริพารทั้งผอง อ่าแม่อย่าหวังสมบัตินอง แลนิเวศมณเฑียร คุณค่า 1 คุณค่าด้านวรรณศิลป์ มีการใช้สำนวนโวหารที่งดงาม และถ่ายทอดเนื้อหาได้ลึกซึ้งกินใจ ทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์สะเทือนใจ การใช้คำสัมผัสทั้งสระและอักษรทำให้บทกลอนมีความไพเราะน่าฟัง 2 ด้านสังคม หนังสือเล่มนี้ยังได้แสดงให้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยโดยทั่วไปอีกด้วย
อิทธิพลของวรรณคดีไทยสมัยธนบุรี วรรณคดีสมัยกรุงธนบุรีเป็นช่วงการฟื้นฟูวรรณคดีขึ้นมาใหม่ เป็นการเชื่อมรอยต่อของราชธานีทั้งสองเข้าด้วยกัน การแต่งวรรณคดีสมัยนี้มุ่งให้เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ประชาชนเป็นสำคัญ การแต่งจึงเป็นไปด้วยความเร่งรีบ และเนื่องจากระยะนี้มีช่วงเวลาสั้นๆ เพียง 15 ปีเท่านั้น วรรณคดีสมัยธนบุรีที่มีอิทธิพลต่อประเพณีและสังคมไทยในด้านต่างๆ จึงมีน้อย
ขอบคุณค่ะ